ข่าวสั้นอุดรวันนี้แม่ทัพมนแคนลงพื้นที่อุดรธานีประชาชนแห่ต้อนรับพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 เดินทางถวายพระพุทธรูปโมลีโลกนาถที่วัดป่าโนนสวรรค์เนรมิตจังหวัดอุดรธานี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและประชาชนที่ทราบข่าว รวมไปถึงอดีตทหารผ่านศึกต้อนรับให้กำลังใจอย่างเนืองแน่น ทั้งมอบภาพวาดและปืนใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของความเคารพและพร้อมรับใช้ชาติ แม่ทัพภาคที่ 2 ยืนยันสถานการณ์ชายแดนมั่นคง ไทยจะไม่เสียดินแดน และขอให้ประชาชนเชื่อมั่นว่ากำลังพลพร้อมปกป้องเต็มที่ อีกทั้งยังมอบถุงยังชีพและอุปกรณ์กีฬาแก่ผู้สูงอายุและนักเรียน ปิดท้ายด้วยกล่าวขอบคุณทุกกำลังใจและขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ไม่ต้องกังวลเรื่องชายแดน
พี่น้องทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนบ่ต้องห่วงชายแดนหรอกผมดูแลให้ดีเรียบร้อยไม่ต้องห่วงผมเป็นหลักเป็นแกนให้กับ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับให้มีความมั่นใจว่าประเทศชาติเราเนี่ย มั่นคงแน่นอนแล้วก็แนวชายแดนเราจะไม่เสียดินแดนให้ใครนะครับขอบคุณหลายๆที่พี่น้องทุกคนให้อายุมั่นขวัญยืน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีครับสวัสดีครับ